สวัสดีครับนักเรียน ครูชื่อ Tiwat Kuanrayaprasit นะครับหรือก็คือครูแบงค์นี่เอง วันนี้นะครับเรายังอยู่กันในบทที่ 3 เรื่องของการคูณและการหารจำนวนนับ ส่วนในเรื่องของเนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้ ก็จะเป็นเนื้อหาที่ต่อจากเมื่อการเรียนครั้งที่แล้วนะครับ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้ก็คือ การหารที่ตัวตั้งมากกว่า 4 หลัก ตัวหารมี 2 หลักด้วยการหารยาว ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนการหารที่ตัวตั้งมีไม่เกิน 4 หลักใช่ไหม รอบนี้เราจะลองทำให้ยากขึ้นนะครับ โดยการที่ตัวตั้งมีมากกว่า 4 หลัก เนื้อหาจะยากขึ้นมากเล็กน้อย แต่ครูเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของพวกเราแน่นอน เดี๋ยวครูจะลองทำโจทย์ให้ดูนะครับ โจทย์จะเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปทำตามได้เลยครับ
เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะครับนักเรียน โจทย์ข้อแรกเขียนว่า หาผลลัพธ์ของ 1426 หารด้วย 33 เราจะเห็นว่าตัวเลขที่เป็นตัวตั้งเนี่ยรอบนี้นี่ถึง 5 หลักนั่นเอง แต่ว่านักเรียนคิดว่าเราจะสามารถหาผลหารได้ด้วยวิธีใดครับ อย่างที่ครูพูดไปตั้งแต่หัวเรื่องเนาะว่าเราสามารถหาวิธีหารได้ด้วยการหารยาว เพราะฉะนั้นเรามี 1426 เป็นตัวตั้ง และมี 33 เป็นตัวหาร ดังนั้นนะครับก่อนอื่นเลยครูจะเขียนเครื่องหมายหารยาวก่อน เครื่องหมายหารยาว ครูก็จะนำตัวตั้งนะครับ เข้ามาอยู่ในเครื่องหมายหารยาวก็คือ 1426 และนำตัวหารนะครับ ซึ่งคือ 33 มาอยู่ข้างหน้าทีนี้เราก็ทำแบบเดิมนะครับที่เราเคยเรียนมา 1 ในหลักหมื่น สามารถถูกแบ่งออกเป็น 33 กองได้ไหมครับยังแบ่งไม่ได้นะครับ เราก็จะกระจาย 1 ในหลักหมื่น เข้าไปอยู่ในหลักพัน 10,000 มีค่าเท่ากับ 10 พัน แล้วเรามีเลข0อยู่ในหลักพันนะครับ เอามารวมกันก็จะได้เท่ากับ 10 พัน เรามีอยู่ 10 พัน ต้องการแบ่งเป็น 33 กลุ่ม กลุ่มละเท่ากัน สามารถแบ่งได้ไหมครับ ยังแบ่งไม่ได้ใช่ไหม งั้นเราก็ต้องเอา 10 พันเนี่ยกระจายเข้าไปในหลักร้อย 10 พันมีค่าเท่ากับ 100 ร้อย 100 ร้อย แล้วเรามีเลข 4 อยู่ในหลักร้อย เอามารวมกันก็จะได้ 104 ร้อย 104 ร้อยเนี่ย เราต้องการแบ่งเป็น 33 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน สามารถแบ่งได้ไหมครับ แบ่งได้นะครับ เราจะแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มดี จำนวนใดเอ่ยเมื่อคูณกับ 33 และจะมีค่าใกล้เคียงกับ 104 จำนวนนั้นก็คือ3นั่นเองครูก็จะเขียน3นะครับ อยู่ข้างบน33คูณ3เท่ากับ99มีอยู่104ใช้ไป99เหลือเท่าไหร่ครับ เหลืออยู่5จากนั้นเราก็เอา5ในหลักร้อยที่เหลืออยู่เนี่ยกระจายเข้าไปในหลัก10ใช่ไหมครับ5ในหลักร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ50แล้วเรามี2อยู่ในหลัก10ก็จะเท่ากับ52 10เรามีอยู่52ต้องการแบ่งออกเป็น33กลุ่มกลุ่มละเท่าๆกัน แบ่งได้กี่กลุ่มครับ1กลุ่มนั่นเอง3มีอยู่52ใช้ไปแล้ว33จะเหลือเท่าไหร่ครับ มีอยู่52ใช้ไป33เหลืออยู่19เหลืออยู่19นะครับจากนั้นเราก็นำ19ที่อยู่ในหลัก10เนี่ย กระจายเข้าไปในหลักหน่วย19ในหลัก10ก็จะมีค่าเท่ากับ190หน่วย มีอยู่6นะครับเอามารวมกันก็จะเป็น196หน่วย เรามีของอยู่196ชิ้นต้องการแบ่งเป็น33กองกองละเท่าๆกัน สามารถแบ่งได้ไหมครับ แบ่งได้นะครับเราจะแบ่งได้ทั้งหมดกี่กองเอ่ย จำนวนใดคูณกับ33มีค่าใกล้เคียง196คำตอบก็คือ5นั่นเอง33คูณ5มีค่าเท่ากับ165196ลบ155มีอยู่196ใช้ไปแล้ว165จะเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ เหลืออยู่31เก่งมาก จากนั้น31เนี่ยนักเรียนคิดว่าเราจะเอาไปแบ่งต่อได้ไหม แบ่งต่อไม่ได้แล้วนะครับแสดงว่า31เนี่ยก็จะเป็นเศษของเราใช่ไหม จากนั้นเรามาตรวจสอบคำตอบกันหน่อยดีกว่า ตรวจสอบนะครับวิธีการตรวจสอบผลหาร คืออะไรเอ่ยยังจำได้ไหม วิธีการตรวจสอบผลหารนะครับสามารถทำได้โดย นำตัวหาร ก็คือ33คูณกับผลหารนะครับผลหารก็คือ315ที่เราคิดได้เนาะ แล้วก็บวกกับเศษก็คือ31 จากตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ ตรงนี้นักเรียนสามารถใช้เครื่องคิดเลขในการช่วยคิดได้นะครับ 33 คูณ 315 และเอามารวมกับ 31 มีค่าเท่ากับ 1426 พอดีเลย แปลว่าข้อนี้เราคิดถูกต้องนะครับ ดังนั้น 1426 หารด้วย 33 ก็จะมีค่าเท่ากับ 315 เศษ 31 คำตอบก็คือ 315 เศษ 31 นั่นเอง เป็นยังไงบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหม ครูจะยกตัวอย่างให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะครับ นั่นก็คือ หาผลลัพธ์ของ 613,440 หารด้วย 72 ตัวเลขเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าก็ยังคิดไม่ยากนะครับ เรายังจะคิดด้วยวิธีการหารยาวอยู่เนาะ ซึ่งครูมั่นใจว่านักเรียนสามารถทำได้แน่นอน ก่อนอื่นเลยวิธีการหารยาว ครูก็ต้องเขียนเครื่องหมายหารยาวก่อน จากนั้นครูก็จะเขียนตัวตั้งนะครับ อยู่ในเครื่องหมายหารยาว ตัวตั้งก็คือ 613,440 นะครับ จากในโจทย์ แล้วก็ตัวหารก็คือ 72 อยู่ด้านหน้า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ 6 อยู่ในหลักแสน เลข 6 ในหลักแสนเนี่ย เรามีอยู่ 6 ต้องการแบ่งเป็น 72 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน สามารถแบ่งได้ไหมครับ ยังแบ่งไม่ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะนำ 6 ในหลักแสน กระจายเข้าไปในหลักหมื่นนะครับ 6 ในหลักแสนมีค่าเท่ากับ 60 หมื่น 60 หมื่นนะครับ แล้วเรามีเลข 1 อยู่ในหลักหมื่น เมื่อมารวมกันก็จะเท่ากับ 61 หมื่น 61 หมื่นเนี่ย เวลาต้องการแบ่งเป็น 72 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน สามารถแบ่งได้ไหม ยังแบ่งไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครูก็จะเอา 61 หมื่น กระจายเข้าไปในหลักพัน 61 หมื่น มีค่าเท่ากับ 610 พัน และในหลักพันนะครับ เรามีเลข 3 ที่มีค่า 3,000 อยู่ เมื่อรวมกันแล้วก็จะได้ 613 พัน 613 พัน ต้องการแบ่งเป็น 72 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน สามารถแบ่งได้ไหมครับ จากตรงนี้สามารถแบ่งได้แล้วนะครับ โดยเราจะสามารถแบ่งได้ออกเป็นกี่กลุ่มเอ่ย จำนวนใดที่คูณกับ 72 แล้วมีค่าใกล้เคียงกับ 613 ครับ คำตอบก็คือ 8 นั่นเอง 72 คูณ 8 มีค่าเท่ากับ 576 นะครับ มีอยู่ 613 ใช้ไป 576 เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 37 จากนั้นครูก็จะเอา 37 ที่อยู่ในหลักพันนะครับ กระจายเข้าไปในหลักร้อย 37 พัน มีค่าเท่ากับ 370 ร้อยนะครับ ในหลักร้อยมีอยู่ 4 เมื่อเอามารวมกันแล้วก็จะได้ 374 ร้อย 374 ร้อย สามารถแบ่งเป็น 72 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันได้ไหมครับ สามารถแบ่งได้นะครับ โดยสามารถแบ่งได้เป็นกี่กลุ่มเอ่ย คำตอบก็คือ 5 กลุ่มนั่นเอง 72 นะครับ คูณ 5 มีค่าเท่ากับ 360 มีอยู่แล้ว 374 ใช้ไป 360 เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 14 นั่นเอง เก่งมาก ครูมี 14 ในหลักร้อย กระจายเข้าไปในหลัก 10 นะครับ 14 ร้อย เมื่อกระจายเข้าไปในหลัก 10 ก็จะมีค่าเท่ากับ 140 10 ในหลัก 10 เรามีเลข 4 นะครับ เมื่อมารวมกันแล้วก็จะเท่ากับ 144 10 นะครับ 144 10 สามารถแบ่งเป็น 72 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน สามารถแบ่งได้ไหมครับ แบ่งได้นะครับ โดยแบ่งได้ออกเป็น 2 กลุ่มนั่นเอง 72 คูณ 2 มีค่าเท่ากับ 144 มีอยู่144ใช้ไป144เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ0นั่นเอง จากนั้นนะครับเท่ากับว่าเราไม่มีเลขเหลืออยู่แล้ว เราก็มาดูที่0ในหลักหน่วย เลข0ในหลักหน่วย เรามีอยู่0ต้องการแบ่งเป็น72กลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันสามารถแบ่งได้ไหมครับ จากตรงนี้ไม่สามารถแบ่งได้แล้วนะครับหรือจะพูดอีกในหนึ่งก็คือ แบ่งได้เป็น0กลุ่ม นั่นเอง มีอยู่0ใช้ไป0ก็จะเท่ากับว่าเหลือ0นะครับ แสดงว่าข้อนี้ ได้ผลลัพธ์เป็นยังไงเอ่ย ข้อนี้เราจะมีเศษเป็น0นะครับหรือก็คือไม่มีเศษนั่นเอง และผลหารของเราก็คือ 8,520 เรามาลองตรวจคำตอบกันดีกว่า ตรวจสอบ สามารถทำได้โดยยังไง สามารถทำได้โดย นำตัวหารนะครับก็คือ72คูณกับผลหารที่เราได้มาผลหารที่เราได้มาก็คือ 8,520 แล้วบวกด้วยเศษนะครับ ในข้อนี้เราได้เศษเท่ากับ0ก็คือบวก0มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย จากตรงนี้สามารถใช้เครื่องคิดเลขในการช่วยคิดได้นะครับ ครูทำการใช้เครื่องคิดเลขคิดแล้ว ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 613,440 ซึ่งตรงกับตัวตั้ง แปลว่าข้อนี้ คุณครูทำถูกต้องนั่นเอง ดังนั้น 613,440 หารด้วย 72 จึงมีค่าเท่ากับ 8,520 นั่นเอง แสดงว่าข้อนี้คำตอบก็คือ 8,520 เรียบร้อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม ครูมั่นใจมากว่านักเรียนสามารถทำได้แน่นอน ก็ถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร ก็สามารถทักแชทส่วนตัวเข้ามาถามครูได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ